Hi สวัสดีค่ะทุกคนหวานเองก็วันนี้เรามาเฮอลิปสติกจาก Chanel จ้า ก็อันนี้เป็นการเข้าช็อป Chanel ครั้งแรกด้วยนะคะ ก็ช็อปที่เลือกไปครั้งนี้เป็นช็อปที่ไอคอนสยามค่ะ ก็ไปซื้อลิปสติกมานะคะ ลิปสติกก็ตามหน้าปกเลยทุกคน มันเป็น Rouge Allure Laque รุ่นนี้นะคะ ก็สีที่เลือกมาเป็นสีชื่อ หกสอง สี Still นะคะ เป็นสีนี้สีนูดพูดน้อย สวยๆ เบาๆ ดู texture กันได้เลยจ้า texture มันค่อนข้างจะเป็น texture ที่แปลกๆนิดนึงอะไม่ค่อยเจอที่ไหนนะคะ มันมีความแบบว่าผสมมาแล้วอะมีความทั้ง gloss gloss มีความทั้ง satin นิดๆแล้วผสมกันอะมีหลายอย่างที่มีความรู้สึกที่ค่อนข้างหลากหลาย ก็เป็น texture ที่ค่อนข้างแปลกนะกับสีนูดอะจะเป็นสีที่ค่อนข้างจะใสไม่ stain ติดปากเลย ไม่ได้เหมือนสีสีเข้มๆที่แบบทุกคนเขารีวิวกันนะเหมือนว่าถ้าเป็นสีเข้มๆมันจะมีความแบบติดโทนนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นสีอ่อนสีนูดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะโปร่งใสแล้วก็ไม่ได้มีสีติดปากอะไรขนาดนั้นอะอืมแต่ว่าถ้าใครตามหาลิปที่แบบว่าทาแล้วปากไม่แห้งอะเติมได้หลายชั้นหลาย layer โดยที่มันไม่เป็นก้อนๆด้วย แล้วก็ไม่ไหลไปไหลมาบนปากนะคะ แล้วก็ทาแล้วปากดู healthy ดีอะ พอทาไปสักพักหนึ่งอะปากมันจะมีความหนืดขึ้นนิดนึงด้วยมันทำให้สีมันเกาะอยู่กับปากมากขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นกินข้าวกินน้ำหรือเช็ดออกอะไรเงี้ย ก็หลุดนะ อย่างนี้แบบทิชชู่เปียกธรรมดาอะไรเงี้ยก็หลุด แต่ว่าเออถ้าหลุดแล้วก็เติมเข้าไป อืมเพราะว่าลิปมันค่อนข้างจะดีตรงที่มันเติมได้ง่ายละกัน แล้วก็ดูเป็น everyday look ที่แบบว่าไม่ต้องไปผจญภัยอะไรมากอะไรเงี้ย แล้วว่า Chanel ลิปรุ่นนี้ก็ texture ออกมาสวยอยู่นะ ถ้าใครแบบอยากได้ลิปที่ปากไม่แห้งอะไรเงี้ย สิ่งเนี้ยน่าจะโดน ก็คือเป็นลิปปากไม่แห้งที่แบบมีสีอะมีสีสันเป็นของตัวเองอะถ้าสมมติเลือกสีที่เป็น texture ที่เป็นสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงอะเหมือนว่าเท่าที่ดูรีวิวมาสีมันจะค่อนข้างเป็นแบบ tint ติดปากนิดนึงด้วยอะแต่คืออันนี้เลือกสีอ่อนมามันก็เลยไม่ได้มีอะไรแบบนั้นที่ทุกคนพูดถึงนะคะ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท packaging สวยงาม หยิบออกมาทาได้ ใส่ในกระเป๋าก็สวย เออ เป็น Chanel ก็หรูหรามากสำหรับการไปซื้อที่ช็อปครั้งแรกอันนี้ Chanel นะคะ ก็เราไปที่ช็อปไอคอนสยามนะ ได้ของแถมมาหนึ่งชิ้นด้วยเป็น cushion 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 นอมอ่านไม่ออก Chanel Le Blanc Brightening Gentle Touch Foundation มาแล้วก็มี cushion อยู่ตรงนี้นะ ก็โอเค ประทับใจ เออแล้วก็สำหรับการแบบซื้อ Chanel ครั้งแรกอะเออไปในช็อปแล้วรอไปสองสามวันอะมันจะมีเป็นเหมือน เอส เอ็ม เอส มาด้วยอะทุกคนว่า เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะคะว่าเหมือนว่าเราอะสามารถรับของขวัญได้ในการซื้อครั้งถัดไปถ้าซื้อภายในแบบหนึ่งเดือนอะอันนี้เราซื้อมาวันที่สิบก็คืออันนี้มันสามารถใช้สิ่งนี้ได้ถึงเดือนสิบเอ็ดวันที่เดียวกันที่เราพนักงานดูแลดีนะก็เลือกอยู่หลายสีแต่ว่าสีที่อยากได้มันดันไม่มีนะก็สีหกสองก็ใครชอบนูดๆก็อันนี้น่าจะโดนก็ดูสุภาพดีแล้วก็ดู ดูปาก healthy ปากไม่แห้งอะ หนึบหนึบนิดนึงแต่ก็แต่ก็อยู่ในหนึบที่กำลังรับได้นะคะชอบค่ะราคาไม่ได้ถูกก็คิดว่าไปลองดูเอาวันที่ชอบดีกว่าเนาะทาบ่อยๆน่าจะดีนะคะมีสีไหนแนะนำหรือว่าอยากให้ซื้ออะไรที่ช็อป Chanel อะไรเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้นะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดือนหน้าน่าจะไปซื้อสักหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อจะรับของขวัญนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนนะหวังว่าจะชอบกันก็ ของใหม่เขาเห่อกันเราก็ซื้อมาด้วยนะคะมาลองด้วยก็รู้สึกว่าโอเคประทับใจก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย